ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงลมหรือพัดลมขอประทานอภัยด้วยนะ ร้อนมาก นะครับ ถ้าเกิดจะทำให้ ไม่มีพัดลมไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ขอประทานอภัยนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียง ลมอะไรอย่างเงี้ยก็ ทนเอานะครับ ก็ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของ TERRAFROMLAB หรือ LUNA CLASSIC ด้วยกัน นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget สนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน นะครับ คิดเป็นรายปี แล้วกระดาน Binance Thailand สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ แล้วก็มีระบบการ stake การ earn อะไรอย่างเงี้ย จะมาแน่นอนนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ มันมีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ พอดีเนี่ย เราอยากทำในช่อง 2 มากเลย นะครับ ช่อง Amazing Moon Story แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทัน นะครับ เพราะว่า ช่อง 2 อ่ะ มัน <laughs> พอดีมันมีข่าวเรื่องของ Binance กับ Bybit เป็น part 2 นะครับ ผมก็ทำเสริมเอาไว้ละ นะครับ ก็คิดว่า น่าจะลงไม่ทันนะครับ เราก็ช่องแรกเนี่ย กะจะลงให้ real time เลย นะครับ คือตอนเช้าเนี่ยกะจะลงทั้งสองข่าวอะไรอย่างเงี้ย พร้อมๆกันเลยก็เลย เลือกเอาแบบนี้แล้วกันนะณตอนนี้นะครับ เราพูดถึงตอนนี้นะครับ มันมีข่าวจาก Crypto New Proposal นะครับ ก็ เป็นข่าวด่วนกลต.เรียกร้องค่าชดเชยประมาณ 4.2 พันล้านดอลลาร์จาก TERRAFROMLAB นะครับจากการฟ้องร้อง เขากำลังเรียกร้องค่าปรับประมาณ 4,200 ล้านดอลลาร์นะครับ และอีก100 ล้านดอลลาร์ นะครับ สำหรับ TFL กับ Do Kwon ตามลำดับนะครับ อันนี้ก็คือหนี้ นะครับหนี้ที่เกิดจาก การล่มสลาย นะครับ ของตัว LUNA หรือ TERRA ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราต้องรอคำสั่งศาล นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ คดีว่าออกมาเป็นยังไง Do Kwon จะโดนฉ้อโกงหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเกิดกลต.เรียกออกมาอย่างเงี้ย ผมว่าไม่น่าจะโดนเรื่องของคดีฉ้อโกง นะครับ คืออาจจะเป็นการชดใช้ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนคดีฉ้อโกงเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือว่า TERRAForm Lab จะไม่มีที่ยืนเอาแบบว่าสรุปได้เลยนะแบบว่า Do Kwon โกงหรือเปล่า นะครับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบอกโกงเนี่ย คือ TERRAForm Lab จะไม่มีที่ยืน นะครับแล้วมันจะ ทำ1 2 3 4ไม่ได้ นะครับ รอกฎหมาย Stablecoin นะครับอันนี้เป็นอันที่สองที่ ผมว่ายากต้องรอปลายปี นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการขึ้นของราคาทองคำอันนี้เราทำไว้ในช่อง Amazing Moon Story แล้วนะครับว่ากฎหมายเนี่ย โอ้ยปลายปีเลยแน่นอนนะครับ รอกระดาน นะครับ Repeg USTC ชดใช้หนี้ นะครับซึ่ง มันมีอินฟูบางท่านเนี่ยได้ทำเรื่องของการ Repeg นะครับ กับตัวของ LUNA Classic เพื่อจะมาใช้หนี้ นะครับซึ่ง ผมไม่ได้ฟังขั้นตอนเขานะว่า ไอ้ตัวเนี้ย พอเวลา Repeg ออกมาชดใช้หนี้เนี่ย นะครับมันมีขั้นตอนทันทีหรือเปล่า นะครับ หรือขั้นตอนเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอน นะครับ ซึ่ง ทุกคนเนี่ยจะสนใจแค่ LUNA Classic ไง นะครับส่วนตัวผมอะ LUNA Classic อย่าเพิ่งขึ้นเถอะ นะครับ รอให้เหรียญอื่นขึ้นก่อน แล้ว LUNA Classic ค่อยว่ากันหรือใครอยากจะให้ LUNA Classic ขึ้น ก็ตามใจนะครับแต่ โดยเหตุผลของผมเนี่ย ยากนะครับต้องชดใช้หนี้ แล้วมันไปปั่น LUNA Classic อ่ะ แล้ว LUNA Classic มันต้องจ่ายรอบวงจ่ายรอบโต๊ะนะครับ ผมว่าเป็นไปได้ยากมากถ้าเกิดจะใช้ LUNA Classic ขนาดเอาง่ายๆนะเครือข่ายโซหรือโซโลนา แซมเอาไหนขึ้นก่อนโซนะครับแล้วเอาบองขึ้นไหมเอาขึ้น แต่ไม่ได้ปั่นไปเยอะ ก็คือเยอะแล้วอะนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่$1ไง นะครับ เขาก็ไปเอาตัวอื่นอย่างเช่น จุ๊บจูปิเตอร์ นะครับเอาตัวของ โบม Book of Meme นะครับเอาตัวของเจโต้ นะครับ อื่นๆอีกมากมายเอาขึ้นมาแทนนะครับเป็นเพราะว่าบ้องเนี่ย มันปั่นยากนะครับถ้าเกิดปั่นขึ้นไปคนก็ขายออกมาหมดเขาจะจ่ายรอบวงไหวหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ผมอยากให้ทุกคนมองภาพนะครับว่า ขั้นตอนไป1 2 3 4เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็รอนะครับว่าออกมาเป็นยังไงคำสั่งของ Luna 4 ดาวนะครับก็มีการพิจารณาคดีออกมาว่า ตอนนี้ทางโอปาโดนะครับ ก็จะเกิด ก็จะอาจจะ ต้องมีการ Repeg อะไรอย่างนี้ออกมานะครับซึ่งส่วนตัวผมอะ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องของ stable coin อย่างเดียวเนาะมันมีเรื่องของ AI ด้วย นะครับเพราะการ Repeg เนี่ย เรื่องของกฎระเบียบเรื่องของ AI จะต้องมาด้วยเพราะว่าเขาจะใช้การ Repeg เขาต้องใช้ AI ในการ Repeg นะครับโดย ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยเป็นคนที่ ปรับปรุงพวกอัลกอริทึมแล้วก็ตัว AI ด้านนี้อยู่ นะครับกับทีมงาน นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอะ ยาวนะครับถ้าเกิดจะ Repeg จริงๆเนี่ย ยาวมากๆดังนั้นตอนนี้หวยมันจะตก2ตัว USTC กับ LUNA นะครับ 2.0 ซึ่ง LUNA 2.0 เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้หนี้ นะครับเพราะว่าเขาแจกเป็น AirDrop ออกมานะครับเราก็จะมีการแบบว่า ใช้หนี้ให้สำหรับ หลายฝักหลายฝ่ายแหละ ครับ สิ่งที่ตามมาก็คือต้องมีการ ใช้หนี้ออกมานะครับดังนั้นผมเชื่อว่า LUNA 2.0 เนี่ยจะขึ้นก่อนเลย นะครับตัวอื่นเพราะตัวอื่นเนี่ย รอบใหญ่ๆมันขึ้นไปแล้ว USTC เนี่ยขึ้นรอบใหญ่2ครั้งแล้ว นะครับราคาอยู่ที่ 0.09 นะครับกับ 0.07 ขึ้นไปแล้วรอบ2รอบนะครับ ประมาณปี 2022 ครั้งหนึ่งแล้วก็ปี 2023 ปลายปีครั้งหนึ่ง นะครับที่ขึ้นไป ถึงประมาณ 0.07 เลย นะครับ LUNA Classic ก็ขึ้นมารอบใหญ่ๆเนี่ยตอนปี 2022 รอบหนึ่งที่ 0.03 ตัว 6,000 7,000 นะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคมนะครับก็ขึ้นมาถึง 0.03 ตัว 2,800 นะครับ และตอนนี้ก็ยังรอรอบของมันอยู่ ส่วน LUNA ไปได้อย่างดีที่สุดก็1ดอลกว่าก็ลดลงมาเรื่อยๆจากประมาณ25ดอล นะครับก็ลงมาเรื่อยๆตอนนี้เขา ล้างประวัติแหละนะครับว่า ตัวนี้คือ LUNA เดิม นะครับที่ไปถึง119ดอลเราก็ร่วง ดังนั้นส่วนตัวผม ยัง ยังออกมานะครับว่ายังไงก็ยังเป็น LUNA อยู่ นะครับ USTC น่าจะยากต้องรอกฎหมาย Stablecoin เพราะตอนนี้ ผมเชื่อว่าตามกระบวนการเขาต้องรอ เรื่องของ การ peg นะครับเม็ดเงินของการ peg นะครับต้องเป็น step แรกเลย ฉะนั้น LUNA 2เนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะเอามาเป็น สินทรัพย์คงคลังนะครับเพื่อจะนำไปสู่การ peg นะครับเพราะตอนนี้ทาง Luna Foundation Guard เนี่ยไม่ค่อยจะ ซื้อ Bitcoin แล้วนะครับ Bitcoin มันไปแล้ว นะครับเราก็ขาย Bitcoin ออกมาเยอะเหมือนกันเนาะ นะครับ ในการขายนะแต่เขาก็ยังมีอยู่นะครับ Bitcoin มันหายากขนาดนั้นแล้วเขาคงไม่ซื้อ นะครับเขาต้องไปหาตัวอื่นซึ่งข่าวล่าสุดก็จะมีพวกคอสมอส อะไรพวกนี้นะครับที่เขาซื้อเสริมมานะครับเหรียญเล็กๆก็มีหลายตัวเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่า LUNA 2.0 จะขึ้นก่อน นะครับ ชดใช้หนี้เพื่อการ Repeg เป็นผลระยะยาวแน่นอนนะครับแต่ผลระยะสั้นคือ LUNA 2.0 จะขึ้นก่อน นะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายเรื่องของ Stablecoin กฎหมายเรื่องของ AI อีกยาวครับ นะครับมีอีกหลายศึกเลยนะครับที่จะต้องสู้ แล้วช่วงนี้ FUD ก็ออกมาเยอะนะ จะทำการ Repeg แล้วตั้งทีม ทีมโดนปรับ อ่ะนะครับเรื่องของ ไอ้พวกแฮกเกอร์เข้ามาก็จะลดจำนวนบล็อกเพิ่มค่าแก๊ส นะครับมันมี FUD ออกมาเรื่อยๆเลย นะครับเหมือนกับ เขาต้องการรออะไรบางอย่างนะครับที่เกิดทำให้ ราคาเนี่ย สัมฤทธิ์ผล นะครับก็ว่าไว้ประมาณนี้ นะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณาในสิ่งที่ผมลองนำเสนอดู นะครับหลายช่อง อาจจะ เน้นข่าว ไปทางนี้ ไปเวนี้นะครับแต่ผมนำเสนออีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์กับ ใครหลายคนไหมหรือผมเองไหมก็ใช่ นะครับแต่ลองพิจารณาดู มีหลายอย่างนะครับดังนั้นเรื่องของศาลเนี่ย ผมไม่น่าว่าไม่น่าเกี่ยวกับการ Repeg หรอกนะครับน่าจะต้องให้ Do Kwon ชดใช้นั่นแหละ นะครับจะออกมาเป็นยังไง Do Kwon แบบผิดเต็มๆเลยไหม ฟันธงว่าฉ้อโกงไหมเพราะว่า คดีฉ้อโกงเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นกับตัวของ XRP นะครับ XRP รู้เปล่าคดีฉ้อโกงใน ของจอห์นเดลตันเนี่ย เขาเสียเป็นหมื่นล้านนะครับค่าปรับอันนี้แค่พันล้านเอง นะครับแค่พันล้านแปลว่า เรื่องของคดีฉ้อโกงไม่น่าจะได้นะครับน่าจะได้ค่าปรับค่าเสียหายอะไรทั่วไป ใช่ไหมนะครับมันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้มากกว่า เพราะว่าค่าปรับจริงๆนะครับคือหมื่นล้าน นะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของฉ้อโกงจริงๆคือจ่ายต้องเป็นหมื่นล้านเลยอันนี้แค่พันล้านเอง 4.2 พันล้านเท่าๆกับ XRP หรือ Ripple นะครับซึ่งเชื่อว่า ทาง LUNA หรือ TERRA จำเป็นต้องจ่ายแน่นอน ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไงนะครับส่วนตัวผมก็คิดว่า ไปตาม step ที่ผมบอกแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ดังนั้น เรื่องของการ Repeg เนี่ย เป็นเรื่องของระยะยาวนะครับเขาคงค่อยๆต้อง คลายล็อกอย่างเช่นปลดล็อกอัตราดอกเบี้ย stable coin AI ค่อยๆคลายล็อกออกมานะครับเพื่อจะ เริ่มเล่นข่าวนี้แล้ว ในตรงนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยไปเล่นข้ามช็อตเนี่ยจะโดน ทางวาฬเนี่ยเขาตีหัวเอานะ ก็ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามนั้นแหละนะครับลองพิจารณาดูว่า สิ่งที่ผมนำเสนอมันมาเป็นแบบนี้ใช่หรือเปล่าคิดอย่างนี้หรือเปล่า ลองพิจารณาดู นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม นะครับเราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ของ กลุ่ม Mission New Moon VIP เราก็LUNA CLASSIC นะครับคลิปนี้ ทำแค่เรื่องเดียว นะครับก็จะออกมาเป็น special พิเศษ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็หลายคนก็พยายามรอผมอยู่ กับหัวข้อนี้นะครับพอดี มี influ หลายท่านนำเสนอเรื่องนี้มาก็ว่ากันนะครับก็มาถามผมในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูนะครับว่ากันตรงนี้ นะครับซึ่ง ผมก็บอกไปตาม fact อะตามความจริงว่ายากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ นะ ก็ ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยนะครับกระดาน Binance Thailand แล้วท่านใดสนใจ นะครับในเรื่องของเหรียญต้นน้ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้ากรณีที่Exchange ไทยนะครับหรือ Exchange ต่างประเทศโดนบล็อกอะไรมากๆเราก็จะมีวิธีแก้ นะครับให้เข้าถึงเหรียญต้นน้ำเข้าถึงความมั่งคั่ง นะครับใน ลักษณะที่ปลอดภัยแล้วก็อาจจะต้องเสียภาษีตามนั้นมาว่ากันนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้